สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ ช่วงเย็นนะเรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับทุกเย็นนะครับมีล้อใหม่ๆมาอัปเดตมานำเสนอกันนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ New Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับล้อจะเป็นสี Hyper นะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor มันจะเป็นล้อสี รมดำแล้วก็หน้าเงา นะครับมันจะออกแนวโทนแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นสี Hyper แล้วเป็นล้อคนละลายกัน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับล้อรุ่นใหม่สังเกตดูได้ก็คือ ฝาโลโก้นะครับจะเป็นสีดำแล้ว นะครับล้อตัวนี้สเปครูน็อตคือหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับใส่ได้กับรถหกรูโตโยต้าทุกรุ่นเลยยกเว้นรุ่นเดียวเท่านั้นคือ Majesty นะครับกับ New Toyota Commuter นะครับที่จะใส่ไม่ได้ นะครับอันนั้นมันคือหกรูหนึ่งร้อยสามสิบมันเลยเป็น รถสองรุ่นที่ใส่ล้อร่วมกันได้ นะครับแต่ว่านอกนั้นใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ ล้อตัวนี้นะครับความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับมาพร้อมกับน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานของมันเลยคือมันก็ไม่เบาอ่ะน้ำหนักล้อมันนี่คือถ้ายกแบบนี้ยกไม่ขึ้นนะครับคือมันแข็งแรง นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับโลโก้นะครับชัดเจนนะ ตาโตโยต้านะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปด นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับล้อแท้นะ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูได้เลยนะสวยงาม นะครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับหรือคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับล้อโตโยต้าเนี่ยมันจะต้องใช้ น็อตโตโยต้าเท่านั้น นะครับเพราะอะไรเพราะว่าโตโยต้าเขาออกแบบมานะครับมันจะใช้น็อตแหวนนะครับปกติน็อตทั่วไปตูดน็อตมันจะโค้งๆแต่อันนี้มันจะแบน นะครับแบนเลยนะครับคือแบนเพราะว่าแหวนนั่นเองแหวนมันแบนนะครับคือตูดตูดแหวนนะครับมันแบน นะครับมันใช้น็อตแหวนเหมือนกับมิตซูนะครับใช้น็อตตัวเดียวกัน นะครับถ้าล้อแท้สังเกตง่ายๆอย่างแรกเลยคือมันต้องใช้น็อตโตโยต้าแท้เท่านั้นนะครับมันจะมีบางรุ่นที่ไม่ได้ใช้อันนั้นเฉพาะไม่ไม่พูดถึง นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพง นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนผมบอกเลยนะเอาไปใส่รถโตโยต้าคอมมิวเตอร์นะครับก่อนตัวใหม่เนี่ยตัวก่อนอ่ะนะครับที่วิ่งอยู่อนุสาวรีย์ชัยเยอะๆรถเลี่ยมๆอ่ะนะครับสวยมากผมบอกได้เลยนะครับลูกค้าซื้อไปใส่หมด นะครับสนใจทักมาได้นะพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับร้านเรามีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะนะครับตั้งอยู่ที่เทียนทะเลร้านเราไม่มีสาขาอื่นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับเดินทางมาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้นะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ